สวัสดีครับ อยู่กับผมเสกสรรอาสายศกับสวนองุ่นวรสุธาเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา ดูวิธีการรีเซ็ตกิ่งองุ่นนะครับของสายพันธุ์แบล็คโอปอล์นะครับ หลังจากที่เราได้พักต้นไปประมาณเกือบ เดือนนะครับ ประมาณ สาม อาทิตย์กว่าๆนะครับ วันนี้ได้มีเวลาว่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารีเซ็ตกิ่งกันนะครับ เพราะว่าองุ่นสายพันธุ์นี้พอผมทำการตัดแต่งตัดมาแล้วสอง สองมีดนะครับ สองมีดสองครั้งแล้วนะครับ ก็ กิ่งเขาก็ยาวออกมา เกินที่ โรงเรือนของเรานะครับ เกินโรงเรือนของเราแล้ว เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็จะทำการรีเซ็ตก่อน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราตามมาดูว่าเราจะทำการรีเซ็ตกันยังไงนะครับ มาดูกันครับ มาครับ อันดับแรกเรามาสำรวจกันก่อนนะครับ ว่าหลังจากที่เราพักต้นเนี่ยสภาพขององุ่นของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า มาดูนะครับ อันนี้เป็นองุ่นสายพันธุ์แบล็คโอปอล์นะครับ หลังจากที่เราพักต้นไปนะครับ ผมก็ไม่ได้ อ่าดูแลอะไรมาก เพิ่มเติมมากนะครับ ก็ ให้เขาได้พักต้นไปนะครับ ใบเขาก็จะเริ่ม ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะครับ พักต้นเขาไว้นะครับ ก็ให้ปุ๋ยให้น้ำตามปกตินะครับ ก่อนที่เราจะทำการรีเซ็ตนะครับ ผมก็จะให้ อ่าปุ๋ย ไป สูตร แปด ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็งดน้ำไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ อันนี้งดน้ำได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็แต่ก็มีปัญหาเรื่องของฝนมานิดหน่อยนะครับ ก็หลังจากที่เรางดน้ำไปก็ดินก็ไม่ค่อยได้แห้ง ไม่แห้งดีนะครับ ใบก็ไม่ได้กรอบอะไรนะครับ ก็ก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการผลผลิตอยู่แล้วนะครับ รอบนี้นะครับ เราจะทำการรีเซ็ตกิ่งให้เขาสั้นลงนะครับ ให้ให้เขาไปชิดกับตัว กิ่งอาร์มของเราเท่านั้นเองนะครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ กิ่งเราจะยาวมากนะครับ ยาวออกไปเลย ค้างนะครับ เลยค้างที่เราทำไว้นะครับ เพราะเราตัดแต่งมาแล้วสองรอบนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ตัดแต่งมาแล้วสองรอบนะครับ ทำการ ให้ผลผลิตไปได้พอสมควรเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้เราจะทำการรีเซ็ตนะครับ เพื่อให้เขาได้แทงยอดออกมาใหม่ แตกกิ่งออกมาใหม่นะครับ สร้างกิ่งเคนใหม่นะครับ นะครับ พาสำรวจก่อนนะครับ สังเกตว่ามาเห็นไหมครับ ใบของเขาจะยาวมากนะครับ พอถ้าเราจะตัดเอาผลผลิตอีกรอบนี้ มันก็จะเลยค้างไปนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ กิ่งมีดที่สองที่เราตัดไปมันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เกือบสุดค้างแล้วนะครับ สุดค้างแล้ว นะครับ ถ้าเราตัดอีกรอบก็คงจะต้อง ต้องเลยค้างลงมาถึงประมาณนี้เลยนะครับเลยค้างลงมานะครับมันก็จะทำให้มันมีปัญหานะครับเราก็เลยจะต้องทำการรีเซ็ตนะครับ เพื่อ อ่าสร้างกิ่งเคนขึ้นมาใหม่ นะครับกิ่งเคนหรือกิ่งแขนงขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เขาเลยค้างจนทะลุออกไปนอกอ่าโรงเรือนนะครับทำให้มีปัญหาเรื่องราน้ำค้าง แล้วก็เรื่องของ อ่าเชื้อราอยู่พอสมควรนะครับที่เลยค้างออกไปเห็นไหมครับเนี่ยครับโดนราน้ำค้างเข้าไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการรีเซ็ตนะครับ วิธีการรีเซ็ตนะครับ เอามาดูที่มันเป็นกิ่งชัดๆนะครับวิธีการรีเซ็ตนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเรา ในกิ่ง arm ของเราเนี่ยครับกิ่ง arm ของหลักๆของเราตรงอยู่ตรงนี้นะครับ arm หลักของเราเราจะรีเซ็ตกิ่งโดยที่เราจะทิ้ง อ่าดูกิ่งนี้ก่อนเลยครับอ่ากิ่งนี้เลยเราจะทิ้งตาไว้ประมาณสองตานะครับ ก็นับจาก arm มาครับนับจากกิ่ง arm มาตรงนี้นะครับทิ้งไว้ประมาณสองตา ก็จะมีตานี้กับตานี้นะครับ สองถึงสาม ตาเพื่อให้เขาสั้นลงนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะตัด เพื่อให้เขาสั้นลงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมรีเซ็ตให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูว่าหลังจากรีเซ็ตไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มาครับเดี๋ยวผมทำการรีเซ็ตให้ดูเลยนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีกรรไกรนะครับมีกรรไกรในการรีเซ็ตนะครับ ตามมาครับเดี๋ยวพา ท่านผู้ชมมา ดูกันนะครับรีเซ็ตกันยังไงนะครับ อ่านี่นะครับ หลังจากที่เรารีเซ็ตไปทั้งหมด ทั้งหกต้นเรียบร้อยแล้วนะครับผลที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า หลังจากนี้เราก็ ค่อยมาติดตามดูอีกทีนะครับว่าหลังจากเรารีเซ็ตไปแล้วเนี่ยเรางดน้ำเพิ่มไปอีกสักสามวันค่อยมาป้ายดอแม็กนะครับเพื่อให้เขาได้ แทงยอดออกมาใหม่นะครับแทงยอดออกมาใหม่เพื่อเลี้ยงกิ่งเคนต่อไปนะครับ ครับอันนี้ก็คือวิธีการรีเซ็ตกิ่งองุ่นนะครับของสายพันธุ์แบล็คโอปอล์ที่ผมได้เก็บผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วในครั้งก่อนนะครับตอนนี้เราก็ พักต้นแล้วก็ให้ปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่แล้วก็งดน้ำนิดหน่อยนะครับแล้วก็มาทำการรีเซ็ตนะครับหลังจากนี้เราก็จะพ่นด้วย ผงกำมะถันผงนะครับกำมะถันผงเพื่อล้างต้นนะครับล้างกิ่งล้าง พวกเชื้อราอะไรที่มันฝังอยู่นะครับเราก็จัดการล้างให้เรียบร้อยแล้วก็กลับมาป้ายดอกใหม่อีกครั้งหนึ่งในอีกสามวันข้างหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะดำเนินการทำให้หมดทั้งล็อกนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมแล้วก็สวนองุ่นวรสุธานะครับเจอกันใน อี พี ถัดๆไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ